สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะตอนนี้เราอยู่ที่ต้นตะขบยักษ์ไร้หนามของเรานะทุกคน ก็คือ มีลูกค้าถามมาว่ามีกิ่งที่ติดลูกแล้วขายให้ไหมเขาอยากได้กิ่งใหญ่ๆมันมีแต่มันคงจะไม่ได้ขายมันลูกมันจะสุก <laughs> จะเอาไว้กินก่อนเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็นะมันมีต้นใหญ่ๆเลยอ่ะมีสองต้น มีสองต้นนะที่ติดลูกแล้วก็ตอนไปด้วยแต่ว่าเรา ขยายใหม่เนาะปีนี้เราปลูกเพิ่ม ต้องบอกแบบนี้ มาหันกลับมาดูที่ อุ้ยมดแดงก็เยอะนะทุกคนนะ มาหันมาดูนี่มาดูใกล้ๆก็ได้นี่ นี่ติดลูกที่ว่ากำลังจะสุกนี่ เห็นไหมมันจะสุกแล้ว แต่ลูกก็ไม่ค่อยสวยอุ้ยกิ่งหักกิ่งหักกิ่งหัก เห็นไหมมันก็เริ่มจะหักนี่แหละเนี่ยมันจะสุกแล้วเนี่ย นี่ ตะขบยักษ์ไร้หนามนะทุกคนนะ ย้ำกันอีกที ว่าตะขบยักษ์ไร้หนามไม่ใช่หมากเบนนะทุกคน อุ้ย มดเยอะมากนี่แหละไม่อยากเข้าใกล้เราเผอิญว่าเราทิ้งไว้แล้วก็กะว่าจะเอาไข่มดแดง <laughs> เอาไข่มดแดงไปแกงใส่ผักหวานก็เลยปล่อยให้มันทำรังแล้วคราวนี้มันก็เหมือนกำจัดยังไงก็ไม่หมด <laughs> นี่มาดูรากมาดูรากมาดูรากด้วย มาตากล้องก็โดนมดกัดเหมือนกัน นี่รากมันออกแล้วเห็นไหม นี่รากออกนี่เห็นไหม
ใช่
นี่แล้วก็ไล่ไปดูนะลูกติดเต็มเลยนะ
หมดเต็มเลย
คือกิ่งเนี้ยถ้าขายก็ไม่น่าต่ำกว่า500อ่ะเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า500แต่ถ้ารวมส่งอาจจะ สัก650อะไรอย่างงี้ <laughs> นี่เกินไหมแต่จริงๆแล้วไม่ได้ขายนะทุกคนไม่ได้ขาย เรามีต้นเล็กเนาะต้นเล็กพร้อมปลูกก็คือ150 บาทไม่รวมค่าส่งนั่นคือพร้อมปลูกนะแต่เมื่อไหร่ที่เรามีกิ่งตอนที่แบบให้ลูกค้าเอาไปชำเองให้แฟนเพจเอาไปชำเองเราก็จะ ลงเป็นรอบเนาะว่ากิ่งตอนชุดเนี้ยเท่าไหร่ถ้ากิ่งตอนก็อยู่80 ถึง 100เนาะแต่ว่าถ้าไอ้ต้นที่เราขาย150ก็คือเราชำในถุงแล้วหลายเดือน คือพร้อมปลูกมันก็เริ่มติดดอกในถุงแล้วด้วยเพราะว่าต้นที่ ตอนไปน่ะมันติดลูกแล้วเนาะ แล้ว เรื่องที่จะอธิบายซ้ำอีกทีเดี๋ยวหากิ่งตัวอย่างก่อนนะทุกคน เอาอันนี้แล้วกันมา ไม่ต้องถอยมากตะขบยักษ์ไร้หนาม เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ทุกคนพืชใบเลี้ยงคู่ย้ำอีกทีนะ ถ้าใครไม่รู้ไป search Google <laughs> ดูว่าพืชใบเลี้ยงคู่คืออะไรเนาะ แล้วคือไร้หนามนะไม่มีหนามดู กิ่งทั้งกิ่งทั้งตุ้มมาเนี่ย มันไม่มีหนามเลยนะ ถ้าเป็น หมากเบนเนาะ พอโพสต์ลงไปทีไรทุกคนก็จะมาคอมเมนต์ว่าหมากเบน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 อะไรวะ <laughs> เขาบอกว่าตะขบยักษ์ไร้หนามถ้าหมากเบนน่ะหนามมันจะเป็นแท่งๆแท่งๆอยู่ตามก้านแล้ว มันจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวทุกคนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือไอ้เส้นใบมันเนี่ย มันจะยาวจากนี่ลงไปนี่เลย เหมือนใบอ้อยอ่ะเหมือนใบอ้อยเหมือนใบข้าวเหมือนใบหญ้าคาแต่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะแต่ตะขบยักษ์ไร้หนามนี่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ไร้หนามเป็นตะขบยักษ์แล้วลูกใหญ่กว่าหมากเบน เห็นใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะนั่นคือใกล้สุกพอสุกแล้วยิ่งจะพองกว่านั้นอีกนะแต่หมากเบนนะมันจะรุ่นประมาณนี้ สุกก็จะลูกประมาณนี้แหละนะ มันก็จะลูกแบบใหญ่กว่าตะขบกว่าตะขบเขาเรียกอะไรตะขบอะไรไม่รู้นะตะขบบ้านอะไรนะตะขบลูกหวานๆอ่ะ มันจะใหญ่กว่านั้นนิดนึงหมากเบนอ่ะแล้วมันจะติดเปรี้ยว นะ แต่เราพยายามอยู่จะหาต้นหมากเบนในป่านะเพื่อที่จะมาเทียบเนาะเพื่อจะมาถ่ายแล้วก็เทียบโอ้โหมดกัดโอ้โหดูเดือดมากโอ้โหมันแบบ โอ้โหนี่แหละนิยามคำว่าหยุมหัว <laughs> มันหยุมเราอยู่ข้างหลังเราพยายามจะหาแม่งกัดเลยนักหนาวันนี้ เดี๋ยวปล่อยมือก่อนมันกัด พยายามจะหาต้นตะขบยักษ์ไร้หนามเพื่อที่จะมาเทียบเอ้ยไม่ใช่หมากเบนที่มาเทียบกับตะขบยักษ์ไร้หนามของเราให้เห็นให้ชัดเลยแต่มันหายังไม่ได้เนาะขอเวลาไปสอหาในป่าก่อน ถ้าได้มาเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะตัดกิ่งมันมาแล้วรีบเอามาเทียบให้ดูนะแต่ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่หมากเบนนะ อย่าให้แบบอย่ามาแบบเฮ้ยหมากเบนบ้านที่บ้านมีเยอะแยะนู่นนี่นั่นนะอย่าทำแบบนี้ขอร้อง <laughs> พยายามอธิบายหลายรอบแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ฟังเนาะเห็นปุ๊บเห็นภาพปุ๊บเห็นคลิปปุ๊บ จะบอกว่าหมากเบนหมากเบนทันทีแต่ไม่ได้ฟังที่อธิบายเลยไม่ได้เข้ามาฟังใจความเลยไม่ได้ฟังเนื้อหาพูดง่ายๆก็ตัดสินกันไปแล้วที่บ้านเยอะแยะเอาโอเคไปหาขุดที่บ้านไปปลูกเลยไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย <laughs> ตามนี้นะนี่คือต้นตะขบยักษ์ไร้หนามไม่ใช่หมากเบนย้ำอีกทีจะพูดแม่งไปอีก10 ปีก็จะพูดแบบนี้แหละโอเคนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละก็ส่วนต้นน่ะเรามีให้เห็นอยู่เรื่อยๆเนาะที่เราจะส่งอยู่ต้นละ150ไม่รวมค่าส่งนะทุกคนนะ ส่วนต้นใหญ่ๆแบบนี้มัน ถ้ามันไม่ติดลูกเยอะขนาดนี้ก็จะแบบจะตัดกิ่งลงให้อยู่นะ แต่ว่าก็เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวขอเก็บกินก่อนแล้วกัน ยิ่งส่งลูกไปด้วยมันหนักมากมันดกไง งั้นแค่นี้แหละ ตะขบยักษ์ไร้หนาม <laughs> โอเคบ๊ายบาย